ไปดูที่นี่
สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคนจ้า มากินข้าวตอนเช้ากันเด้อจ้าลาบซี้นแล้วก็ป่นปลาป่นปลาดุก มาเด้อจ้านี่ก็พักกินกับเฮามาเด้อทุกคน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคนเด้อจ้าเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้อง
ข้าวเย็น
ซื้อลาบซี้นมาสู่กันกินอีกแล้ว
สบายดีพี่น้องมาได้กินข้าวเช้าด้วยกัน
เอาเย็นบอล มา
ปั้นให้เอื้อยบัน ปั้นให้น้องน้องปั้นให้เอื้อยบัน
อืมหั่นนี่ใครแน่เนาะ
แซ่บว่ะ
บ่ได้เฮ็ดซ้ำ ไปซื้อเขามาพี่น้องเอ้ย
ชิมลูกหานเนี่ย
อืม แซ่บกว่าเนาะ
ใครบ้าง
ใครกว่า
บ่มีรถไปในเมืองรถอืม ยังอยู่เซโนอยู่ อืมใครแน่เนาะแซ่บอยู่ แซ่บกว่าหั่นนะ
บ่บอกชื่อได้บ่ฮานเลยเนาะว่าเพิ่นจะ เพิ่นก็เป็น เอฟ ซี เฮาอยู่ติดตาม
เป็น เอฟ ซี บ่
อืมอืมแล้วเพิ่นสิเสียใจ
อืม เอฟ ซี บ่แพนบ่
เดี๋ยวพี่ว่าแพงเกือบ เบิดบ้านแล้วน้อง
เอาเราไปจอดข้างหลังบ้านเลย
น้ำซุปนี่คืออันหวานๆเนาะ
โอ้เราขายมาตลอดเลยเนี่ยตอนนี้ ตอนนี้หึงแล้วจะเป็นปีแล้ว อ่ะเราได้ขายดี
พี่น้องบอก
อืมพี่น้องทั้ง โอ้ย
อืมมันคือมีหยกเพชรเพชรอยู่ไส
เล่นเบ็ดอ่ะ
อืม
ไปเขาบอก บอกแพนกินนะมันแซ่บแน่ผมบอก ที่บอกเขากินนะผมว่า เป็น เอฟ ซี อ่ะ
เอฟ ซี บอกบ่
อืม เอฟ ซี เบิดเฮือนเลย
ปลาเนาะการมากินมากจากเพชรค่ะ
ลองมา
เผ็ด
บ่คักแต่อยากหวานนั่น
เนาะ
อืม
อืมหวานได้เลยเนาะ
อืม น้ำซุปเผ็ดหวาน
เออหวานออกนัวๆเนาะ
อืม
ใครจะหวานออกนัว มืดฟ้ามืดฝนเนาะ
ทุกคนสิตกพี่น้องเอ้ย
โอ้
สร้างเพิ่นก็เฮ็ดท่า ให้ป้าวันกับน้าสาวน้อยเป็นคนเบิ่งแยงดูแลให้ เพิ่นก็ เฮ็ดนำกันหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เช้ามาซ้ำอยู่หลายมื้อแล้ว คิดฮอดลูกแน่
ให้แล้วสาวบ่อยากเข้าห้อง
ห่วงทางพี่นำ จักสิกินสิอยากกับหยัง
ให้นะกูว่า เป็นยังก็หายว่ามัน
แม่ครูถามบ่
ย่านหายย่านครูหายเอา
สวยเข้ามาได้ไม่ว่า
สวยก็มาได้ครูยังไม่ได้เข้าห้องครูยังไม่ทันได้สอนหรอวะ มาโลด
มื้อนี้อั่นน้องลูกไปโรงเรียนสวย
เพิ่นย่านครูหายเพิ่นเลยให้
เตรียมข้าวเตรียมของแล้วมันสวยบ่ทัน
บ่สวย
เริ่มมีหมู่หลายแล้วเลย
หมู่บ่อ่อยเอาบ่หลายคนจะบ่อาว่าว่า
หมู่มาออยเอา
ไป ไปลุงเขาห้องลุงว่ะ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอไปจะเบิ่ง ตอนมันหมู่เพิ่นมาอ่อยเอาเพิ่นเข้าไปห้อง แล้วก็ ครูเนี่ยเขาไปห้องเมื่อเช้าอ่ะ ก็ไปเบิ่งแล้วค่ะ
แม่นแหละให้ครูเป็นคนบอกแล้วเขาเศร้าได้เด็กน้อย แต่คนเฮือนเนี่ย เพิ่นบ่อยากฟัง
แม่น
คันว่าครูบอกแล้วหยุดโลด
อืม เอาขนม
แม่แม่บอกให้เต็กให้คำอ้อย แฮงบ่หยุดแฮงไห้ตื้ม
ให้อ่ะสาเหตุที่ให้บ่แม่นว่าบ่อยากไปโรงเรียน ย้านไปโรงเรียนบ่ทัน ย้านครูหาย
อืมนั่นครูให้ อย่าบ่าวมาซ่า
สาเหตุ ให้หลานนั่นย้านบ่แม่นว่าบ่แม่นนะข้อยบ่อยากไปโรงเรียนข้อยอยากไป
อืม
แต่ข้อยย้านครูหายข้อยไปสวย
อืม เพิ่นอยากไปแต่เช้าๆ อยากไปก่อนในครูพู้นแหละบ่มีคน
แบบไปเมื่อประตูยังบ่ได้ขายเพิ่นอยู่เลยอยู่
อืม
ไปช่วงมาบ่ายโมงก่อนนะ เพิ่นไป ไปไปให้ไปไปไปช่องน้องลงแน่ป่ะ
สิบสองโมงเมื่อวานแอบให้สาวนอไปส่งปลาก็เลิกมาบางหนึ่งนี่วะ
โอ้หากบ่ายโมงแล้วลุงว่ะ ไปไป
อืม
ไปไป
อยากไปแต่ใส่น้องโรงเรียนน่ะ
อืมยันไปสวย
ไป
ยังบ่ทันหมู่
ไปเล่นน้ำมูท่าของเรา
อืม หมู่เขายังบ้านได้ไปสามสิบสองโมง ตอนบ่ายโมงครึ่งจะเห็นหน้า ตัวห้องเนาะห้องน้องน้อยบ่เป็นหยังดอก เขาห้องใหญ่นะเขากำกัดอันนี้
ยังว่าเพิ่นอันมันเพียรอยากไปโรงเรียนในนี่ ตลอดเด้อยังว่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งไปนี่ล่ะ เด็กน้อยเนาะ
กำลังมีหมู่
อืม เพิ่นกำลังติดหมู่
เอาใส่หมวกไปครับมือตัวเขาเฮ็ดเทื่อเนี่ย
บ่จือ
เอาใส่หมวกไปฮอดมา ต่อแฟนก็ใส่หมวกมา
อืม
มื้อหน้าบ่ต้องใส่มาเด้อว่า
เป็นหยัง
จัก
<laughs> เป็นหยัง
เพิ่นบ่จื้อบ่
บอกนะบ่าวว่าให้ใส่หมวกไป
อืม
หมวกทหารนะบอก
เออหมวกทหาร
หมวกทหารอัดหน้าไปครับเอาลาดลาครับบ่จื้อ
อืมมันสิคือโจรนั่นแหละเพิ่นสิว่านั่นนะ
แต่น่าจะใส่หมวกมาเด้อเพิ่นว่าครับเอาน้องลุงนะ เฮ็ดขนาดเพิ่น เสียประตู
เสียงประตูเด้อพี่น้องเด้อเออ ป่นปลาชาวนุกอันนี้นะ อันมันอุ่นกินแซ่บอยู่
เสียดาย
บ่ตกก็คนเนาะจ้า
ยกก็ดีแล้วสิตากผ้า
ปานผ้าห่มต่อ
ไล่แล้วค่ะมันสิใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม
เบิดบ่น้ำยายังอยู่บ่ เนี่ยเบิดไปซื้อ
ป้าเผ็ดอะนะ แม่นอยู่กับมันคืมเวลา ปั่นผ้าเหม็นอ่ะบ่ไม่ได้เนาะ
เอาไปทางเมืองไปเข้าได้
ถามโอ้ย
ฮะ
เอาไปทางเมือง
ถามไปได้เข้าในเมืองบ่เข้าทางแขก
อยากเข้าแล้วไปซื้อเนื้ออย่างเนื้อกินมาไว้
ขี่ไปรถได้เบรกไป
หืม
อ่ะยานมีรถขี่ไปวะ
บ่แม่นยาบ่มีรถขี่ ยานจะเอาไปหันไปนี่รถ
โอ้เราไปที่ไหน
เผ็ด <laughs> กินน้อยๆ
เผ็ด น้ำมูกย่อยพี่น้องเอ้ยกินข้าวน้ำมูกย่อย
เจ้าซองมากยังเผ็ดนะฮะ
ย่างออกซะก่อน
กินเผ็ดมาส้นฮ้อน คนละแก่อยู่ กินเผ็ดมาส้นฮ้อนพี่น้อง
สิได้ยินดังอยู่บ่เนาะบาดนี้ใส่ไมค์ <laughs> ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า อ้นก็ขอขอบขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจ เอฟ ซี ทุกคนนะจ้าขอบคุณหลายๆจ้า ที่รับชมรับติดตามทางช่องลุงนะคะแม่เลี้ยงเดี่ยวจ้าฝากช่องบ่าวแพนสาวนก
ไปแล้วจ้า
ช่องน้องสาวกับน้องเคยเด้อจ้าเด้อบ๊ายบาย
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบายสบายดี